สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะมาดูวิธีการ ส่งงานนะครับ ผ่านทาง Microsoft Teams นะครับ วิธีการนะครับ อย่างแรกเราก็มาดูที่ตัว assignment นะครับ ที่ อาจารย์ได้มอบหมายมานะครับ เราสามารถที่จะกดตรงนี้นะครับ ดูงานที่มอบหมายจากหน้า General นะครับ ที่เมนู Post นะครับ หรือจะไปดูที่ assignment ก็ได้นะครับ ก็จะเหมือนกันนะครับ ก็จะลิงก์ไปที่ assignment นะครับครั้งนี้ขออนุญาตไปที่ assignment นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะเห็นว่างานที่ assign แล้วนะครับ ก็คือมอบหมายแล้วเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วน complete ก็คือที่เราทำสมบูรณ์แล้วหรือส่งไปแล้วเนี่ยก็จะลงมาข้างล่างนะครับ แล้วก็กดเข้าไปนะครับ ก็จะเห็นเป็นรายละเอียดนะครับ เป็นคำชี้แจงนะครับ แล้วก็ โจทย์นะครับ จากนั้นครับเราก็จะเห็นตัว point นะครับ ตัวนี้ก็มีการกำหนด point นะครับ3 point นะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีฟังก์ชันหรือฟีเจอร์พิเศษนะครับ สามารถที่จะ อ่านนะครับ คลิกตรงนี้ ระบบจะทำการอ่านโจทย์ให้นะครับ หรืออ่านตัวหนังสือให้หมดเลยนะครับ ทั้ง ที่เป็นภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูก็ได้
การบ้านท้ายบทที่1
Due January 21st, 2021.
ครับผมนะครับ ทีนี้นะครับว่าเราก็ไปทำมานะครับ วิธีการนะครับจะ add นะครับ add work เข้าไปก็คือมาที่ตรง my work นะครับ ในหน้าของงานนั้นๆนะครับ อยู่ด้านล่าง ตัว detail ของงานนะครับ จากนั้นก็กด add work เข้าไปนะครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเลือกได้ว่า งานของเราเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับ เราก็ไปที่path นั้นๆนะครับ upload from this device นะครับ ก็คือการเลือกไปยังตัวของ โฟลเดอร์นะครับ ที่อยู่ในเครื่องของเรานะครับ ก็คลิกเข้ามานะครับ แล้วก็ Open ปุ๊บ นะครับเส้นเขียวก็จะวิ่งปืดนะครับ ก็คืออัปโหลดเสร็จนะครับ กด Done นะครับ เสร็จแล้วนะครับ งานตรงนี้ก็จะอยู่นะครับ สามารถที่จะกดเพื่อ preview ได้นะครับ กด close นะครับถูกต้องทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ กด turn in นะครับ ก็คือการส่งปุ๊บ ก็จะมีเอฟเฟกขึ้นมานะครับ แล้วก็จะขึ้นว่า turn in แล้วนะครับ วันนี้เวลาเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีระบุไว้ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปที่ตัวของ assignment อีกรอบหนึ่งนะครับ refresh นะครับ นะฮะ assign ครับหายไปแล้วนะครับ หายไปแล้ว แต่ไม่ได้หมายความว่างานนี้ถูกลบนะครับ แต่จะย้ายมาที่ตัว complete นะครับ ก็คือเสร็จแล้วนะครับ สมบูรณ์แล้วนั่นเองนะครับ ก็จะลงมาตรงนี้นะครับ ในเมนูเกรดนะครับ ก็สามารถเช็คได้นะครับ ถ้าหากมีการประกาศคะแนนก็จะประกาศตรงนี้นะครับ ในส่วนของ point นะครับ ก็จะ มีวันที่นะครับ อันนี้เป็นวันที่กำหนดส่งนะครับ แล้วก็จะขึ้น status ว่าเราส่งแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการส่ง assignment นะครับ ผ่านตัว Microsoft Teams นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ